อ่าสวัสดีครับอู่ อภิชัยออโต้ลพบุรีครับพอดีวันนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะครับพาครอบครัวไปทำบุญนะครับที่สิงห์บุรีนะครับ
แล้วก็ไปกินข้าวค็รับ
ก
แล้วก็ไปกินข้าวครับ
อ่า อยากจะ นำเสนอนะครับสิ่งดีๆนะครับนะ ก็ลูกสาวนะฮะนี่นั่งอยู่แล้วครับสองคนนะ สวัสดีค่ะก่อนสองคนเลยเร็วเร็วสวัสดี เอฟ ซี ป้าก่อนเร็วสวัสดีค่ะสวยๆดีค่ะหนูชื่ออะไรลูกหนูชื่ออะไรลาเซีย ใช่ไหม ไปไหนลูกวันนี้ไปไหน
เที่ยว
เที่ยวเหรอเอ้ยไปทำบุญไม่ใช่เหรอ ไปทำบุญ
<laughs> ไม่ไปทำบุญเสร็จก็ไปเที่ยวไง
เออไปทำบุญอ่ะอ่ะอีกคนนึง้
นำเล่นน้ำไม
เล่นน้ำอ๋อจะไป่เล่นน้ำอ่าโอเคโอเค
แม่อยากเล่นด้วยอ่ะ
อันนี้ไปไหนลูกแม่จะไปไหนวันนี้
ไปทำบุญแล้วก็ไปกินข้าว
ทำบุญเหรอลูกกินข้าวเหรอลูกเหรอ ทำบุญวัดไหนรู้ไหม
วัดเดิม
วัดเดิมอ๋อสิงห์บุรีนะ หลวงพ่อจรัญเนาะ เนาะเราทำบุญอยู่วัดนี้เนาะโอเคเนาะ อ่ะ สวยป่ะสองคนถ่ายสวยไหม ฮะ พี่สาวคนโตออกมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวป้าบอก เอฟ ซี เนาะไปทำบุญบ๊ายบายก่อนยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานสองคนเลยเร็วเดี๋ยวใส่รองเท้ายิ้มหวานยิ้ม ยิ้มบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายลาเซียจะไปเที่ยวใช่ไหมลูก โอเคเนาะอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปทำบุญกันครับก็ อ่ะถ่ายสามคน พี่สาวคนโตมาได้เปล่าไม่มานะอ่ะถ่ายสามคนครับ ก็คลิปสั้นๆครับนะเอาไว้ ดูนะครับว่าวันหยุด เราทำกิจกรรมนะฮะ อะไรบ้างนะฮะก็ ไปทำบุญทำทานนะครับนะ เพราะว่าแฟนซื้อถังกระทานมาเรียบร้อยแล้วครับเตรียมพร้อมไว้แล้วฮะ นะครับนะ <laughs> ก็ ทำงานมีรายได้ครับนะส่วนที่เหลือก็ ทำบุญทำทานบ้าง เป็นครั้งคราวนะฮะจะได้ จิตใจจะได้ดีนะครับนะไม่
แม่มองแม่มอง
คิดร้ายนะฮะแล้วก็
อุ้ย
เป็นตัวที่คอยเตือนเรานะครับแล้วก็กล่อมเกลาเรานะฮะ
จะโอ้นะ โอ้แล้ว
ในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนะครับ
โอ้แล้ว
นะเป็นประเพณีไทยนะครับ
เอาไม่โอ้แล้วเหรอ
ก็ อู่ อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับคลิปหน้าเจอกันครับผมสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวไปทำบุญด้วยกันครับ ยิ้มกันยิ้มหวานบ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบายจบแล้วบ๊ายบาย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 สองมือโอเคโอเคครับ คลิปหน้าเจอกันครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ